สวัสดีครับ บทนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอกับวิธีการทดลอง ผลการทดลอง สรุปผลการทดลองของรถขับเคลื่อนด้วยตัวเองบนถนนผนังสองด้าน โดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมนะครับ ซึ่งรูปร่างลักษณะของรถของเราก็จะประมาณนี้นะครับ โดยเราจะนำบอร์ด Arduino Uno บอร์ดขับมอเตอร์ บอร์ดขยายพอร์ต Arduino Sensor servo motor และเซ็นเซอร์วัดระยะทาง Ultrasonic นะครับ มาทำงานร่วมกับโครงข่ายประสาทเทียม เพื่อช่วยในการเรียนรู้ โดยให้รถตัดสินใจอัตโนมัติ ด้วยการวัดระยะทางจากผนังทั้งสองด้าน และจะให้รถหยุดประมวลผล แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพื่อหลบผนังทั้งสองด้านนะครับ ซึ่งวิธีการทดลองมีดังนี้
เราจะมาดูในส่วนของโค้ดกันนะครับ โดย pattern count เท่ากับ ห้า pattern count ก็คือจำนวนข้อมูลที่ทำการทดสอบข้อมูล มีทั้งหมด ห้า ข้อมูลกันนะครับ โดยครั้งแรกเราจะใช้ข้อมูลแค่ หนึ่ง ข้อมูลนะครับ การเรียนรู้ครั้งที่สองเราใช้ สอง ข้อมูลนะครับ เรียนรู้ครั้งที่สามเราใช้ สาม ข้อมูล จะเพิ่มไปเรื่อยๆจนครบ ห้า ข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นเมื่อครบ ห้า ข้อมูลแล้ว มันจะรับข้อมูลใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ input node เท่ากับ สี่ ก็คือแต่ละข้อมูล จะนำเข้าข้อมูลทั้งหมด สี่ โหนดนะครับ โดยนี่จะเป็นค่า input node นะครับ โดย สาม โหนดแรกจะเป็นค่าที่วัดได้จากเซ็นเซอร์นะครับ หารด้วย ห้าสิบ โดยโหนดแรก โหนดแรกจะเป็นค่าจากเซ็นเซอร์ขวา เซ็นเซอร์กลาง เซ็นเซอร์ซ้าย ส่วนโหนดที่สี่นะครับ จะเป็นค่ามุมของ servo หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ Hidden node เป็น สี่ ก็คือชั้นที่ซ่อนอยู่ด้านในเป็น สี่ Output node เท่ากับ สาม แปลว่าข้อมูล output มีทั้งหมด สาม โหนดนะครับ นี่คือข้อมูลในส่วน output นะครับ โดย สาม โหนดแรก จะเป็นค่าที่ได้รับจากเซ็นเซอร์หารด้วย ห้าสิบ นะครับ โหนดแรกจะเป็นค่าจากเซ็นเซอร์ขวา เซ็นเซอร์กลาง เซ็นเซอร์ซ้าย ข้อมูลของ input node และ output node สองส่วนนี้เราจะใช้ในการ training ระบบออกมานะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของผลลัพธ์กันนะครับ ผลลัพธ์นี้เราจะเรียนรู้กันทั้งหมด ห้า pattern นะครับ โดยครั้งแรกก่อนการเรียนรู้เราจะสุ่มค่ามุมเลี้ยวออกมาก่อนนะครับ เป็นมุม แปดสิบสาม องศานะครับ แล้วทำการวัดระยะเซ็นเซอร์ทั้ง สาม ตำแหน่งนะครับ เก็บไว้ที่ test หนึ่ง ก็ปล่อยให้รถวิ่งไประยะหนึ่ง และวัดระยะของเซ็นเซอร์ทั้ง สาม ตำแหน่งเก็บไว้ที่ test สองนะครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ ก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนรู้ ก็ทำการวัดระยะเซ็นเซอร์อีกครั้งนะครับ ณ ตำแหน่งปัจจุบันนะครับ ทั้ง สาม ตำแหน่ง โดยการ train ครั้งแรก ค่า input ค่า input สาม node แรกจะเป็นค่าจากระยะเซนเซอร์นะครับ ส่วน node ที่ สี่ จะเป็นค่ามุมเลี้ยวก่อนหน้านะครับ ซึ่งมุมเลี้ยวก่อนหน้านี้ก็คือจากค่าที่เราสุ่มมาครั้งแรกนะครับ ได้ แปดสิบสาม หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนค่า target ค่า target เราจะดึงระยะระยะจากเซนเซอร์ก่อนหน้านะครับ ซึ่งเก็บไว้ใน test สองมาใช้นะครับ แล้วก็ทำการ train แล้วได้ output ออกมานะครับ ในรอบนี้เราจะยังไม่ได้ sum error ออกมานะครับ ต่อไปเราจะมาการ train ครั้งที่หนึ่งกันนะครับ การ train ครั้งที่หนึ่งจะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่านี้นะครับ sum error ออกมาแล้วได้ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสามศูนย์สาม นะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ทำมาการ train ครั้งที่หนึ่งร้อย train ครั้งที่หนึ่งร้อยได้ output ออกมาค่านี้นะครับ แล้วก็ sum error ออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ หลังจาก train เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ forward อย่างเดียวก็คือเอาข้อมูลเข้าเข้าทาง input แล้วรอผลลัพธ์นะครับ นี่จะเป็นผลลัพธ์หลังจากการ train แล้วนะครับ node ที่สี่ node ที่สี่ก็คือมุมมุมเลี้ยวนะครับ ซึ่งมุมเลี้ยวนี้ก็คือ เป็นการสั่งบังคับ servo ให้หมุนหมุนหลบถนนนะครับ ศูนย์จุดสี่สามสาม ก็คือ เจ็ดสิบแปดหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็สั่งให้ servo หมุนไปที่มุม เจ็ดสิบแปด นะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ มาการ train ครั้งที่สอง train ครั้งที่สองเราจะทำการ train pattern เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง pattern นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ คือแต่ละแต่ละครั้งของการ train เราจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง pattern นะครับ จนถึงห้า pattern แล้วก็เราจะนำข้อมูลใหม่ขึ้นมาแทนแทรกของเก่านะครับ มาการเรียนรู้ครั้งที่สองนะครับ การ train สอง pattern นะครับ โดย pattern ศูนย์ pattern ศูนย์เราจะเป็นค่าของก่อนหน้าครับ การเรียนรู้ของก่อนครั้งแรกนะครับ ส่วน pattern ที่หนึ่ง pattern ที่หนึ่งค่า input ค่า input เราจะดึงมาจาก target ก่อนหน้านะครับ ส่วน node ที่สี่ของค่า input ของ pattern หนึ่งก็คือมุมก่อนหน้าหารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ได้เท่ากับ สี่จุดสามสาม นะครับ ซึ่งมุมก่อนมุมเลี้ยวก่อนหน้าคือ เจ็ดสิบแปด นะครับ หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนค่า target นะครับ เราจะเอามาจากเซนเซอร์ณตำแหน่งปัจจุบันที่วัดได้นะครับ มาใช้ตรง target นี้นะครับ output ก็ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น output นะครับ การ train ครั้งแรกจะยังไม่ระบบจะยังไม่ได้ sum error ออกมานะครับ มาการ train ครั้งที่หนึ่งนะครับ การ train ครั้งที่หนึ่งก็จะได้ output ออกมาค่านี้นะครับ sum error ออกมาแล้วได้ หนึ่งจุดสองแปดเจ็ดสามหนึ่ง นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะครับ มาการ train ครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งร้อยได้ output ออกมาตามนี้นะครับ ก็ทำการ sum error แล้วได้ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดหก ซึ่งถือว่ารับได้นะครับ หลังจากการ train เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ forward เข้าไปเข้าทาง input เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ผลลัพธ์ที่เราใช้ก็คือค่ามุมเลี้ยว ซึ่งอยู่ใน node ที่ สี่ นะครับ ได้ ศูนย์จุดห้าหกหกหกเจ็ด อันนี้ก็คือมุม ร้อยสองหารด้วย ร้อยแปดสิบ นะครับ เราก็จะทำการเลี้ยวมุม ร้อยสอง นะครับ ต่อไปการ train ครั้งที่ สาม นะครับ การเข้าการ train ครั้งที่ สาม นะครับ เราก็จะวัดระยะเซนเซอร์นะตำแหน่งปัจจุบันมันออกมาก่อนครับ ครั้งนี้นะครับ เราก็ train pattern เราจะใช้กัน สาม pattern นะครับ โดย pattern ศูนย์กับ pattern หนึ่ง เราจะดึงมาจากของเก่านะครับ เรามาดูที่ pattern สองนะครับ เหมือนเดิมครับ pattern สอง ค่า input สาม node แรก เราจะดึงมาจาก target ก่อนหน้าครับ ซึ่งเป็น target ของ pattern ที่ หนึ่ง นะครับ ส่วน node ที่ สี่ ของค่า input เราก็เอามาจากมุมเลี้ยวก่อนหน้านะครับ หารด้วย ร้อยแปดสิบ ซึ่งคือ ร้อยสอง หารด้วย ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกหกหก กว่าๆนะครับ ส่วน target target เรามาจากตำแหน่งปัจจุบันนะครับ ทั้ง สาม ตำแหน่งนะครับของเซนเซอร์ ก็จะได้ output ออกมานะครับ ครั้งแรกก็ระบบก็ยังไม่ได้ทำการ sum error ออกมานะครับ ต่อไปเข้าการ train ครั้งที่ หนึ่ง นะครับ train ครั้งที่ หนึ่ง ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่านี้นะครับ sum error ออกมาแล้วได้ หนึ่งจุดหนึ่งห้าศูนย์แปดสอง นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะครับ ต่อมาการทำการ train ครั้งที่ หนึ่งร้อย train ครั้งที่ หนึ่งร้อย sum error ออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าห้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากการ train นะครับ ก็จะ forward เอาข้อมูลเข้าทาง input แล้วครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาตามนี้นะครับ ก็ไปดู node ที่ สี่ นะครับ node ที่ สี่ จะเป็นค่ามุมเลี้ยวที่เราต้องการที่ให้รถเลี้ยวอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือได้ ศูนย์จุดห้าหกหกหกเจ็ด นะครับ ซึ่งคือมุม ร้อยสอง หารด้วย ร้อยแปดสิบ นะครับ รถก็จะเลี้ยวไปในมุมนี้ครับ ต่อมาครั้งที่ สี่ นะครับ ครั้งที่ สี่ แล้วก็ทำการวัดระยะณเซนเซอร์ตำแหน่งปัจจุบันก่อนนะครับ ส่วนครั้งที่ สี่ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ pattern นะครับ โดย pattern สาม pattern แรกเราจะดึงข้อมูลครั้งก่อนหน้ามานะครับ จะมาดู pattern ที่ สาม กันนะครับ ก็คือครั้งที่ สี่ ก็คือเอาค่า input สาม node แรกนะครับ มาจาก target นะครับ ก่อนหน้าคือ target ของ pattern ที่ สอง ส่วน node ที่ สี่ ของ pattern สาม นะครับ ก็คือมุมก่อนหน้า อันนี้ก็คือ ร้อยสอง หารด้วย ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดห้าหกหก กว่านะครับ target target อันนี้เราเอามาจากระยะจากเซ็นเซอร์ณตำแหน่งปัจจุบันนะครับ ก็จะได้ output ออกมานะครับ เช่นกันครับ ครั้งแรกยังไม่ได้ sum error ออกมาครับ ต่อไปทำการ train ครั้งที่ หนึ่ง train ครั้งที่ หนึ่ง แล้วเราได้ sum error ออกมา หนึ่งจุดสองเก้าเก้าหนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะครับ ต่อไปการ train ครั้งที่ หนึ่งร้อย train ครั้งที่ หนึ่งร้อย sum error ออกมาแล้วได้ ศูนย์จุ ศูนย์สองสองเก้าหก นะครับ ซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับ หลังจากการ train แล้วเราก็จะ forward ข้อมูลเข้าทาง output แล้วก็แสดงผลลัพธ์ออกมานะครับ นี่ครับหลังจากการ train ค่าผลลัพธ์ออกมาตามนี้นะครับ แล้วก็ไปดู node ที่สี่นะครับ ว่าจะให้มุมเลี้ยวทางไหนนะครับ หลังการหลังจากการ train แล้วให้เลี้ยวไปที่ ศูนย์จุดห้าหกหกหกเจ็ด นะครับ ก็คือมุม หนึ่งร้อยสองหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ มาครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้าเราจะเรียนรู้กันทั้งหมดห้า pattern นะครับ ซึ่งสูงสุดแล้วตามที่เราประกาศไว้ pattern เท่ากับห้านะครับ โดย pattern ตั้งแต่ ศูนย์ pattern หนึ่ง pattern สอง pattern สาม นะครับ เราจะดึงจากข้อมูลก่อนหน้ามาใช้ในการเรียนรู้นะครับ มา pattern สี่นะครับ pattern สี่ ค่า input สาม node แรกเราจะดึงมาจาก target ของ pattern สาม มาใช้นะครับ ส่วน node ที่สี่ ของ pattern สี่ ก็คือมุมเลี้ยวก่อนหน้านะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสอง หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับนะครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ ส่วน target target เราจะเอามาจากระยะเซนเซอร์ณตำแหน่งปัจจุบันมาใช้นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ มาการทำการ train ครั้งที่หนึ่ง sum error ออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดเจ็ดสองสี่เจ็ดห้า นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะครับ มา train จนถึง train ครั้งที่หนึ่งร้อย sum error ออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสามแปด นะครับ น้อยแล้วนะครับ เราเราจึงใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากการ train เสร็จแล้ว ก็จะ forward เข้าไปเข้าข้อมูลเข้าทาง input นะครับ ส่งค่าผลลัพธ์ออกมาตามนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับ ไปดูผลลัพธ์ที่ node ที่สี่นะครับ คือมุมบังคับเลี้ยวที่สั่งเลี้ยวนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่สามสามสาม นะครับ ก็คือมุมนี้ก็คือ เจ็ดสิบแปด หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ การเรียนการเรียนรู้ของข้อมูลชุดนี้จะเป็น ห้า pattern ก็คือตามที่เราประกาศนะครับ ต่อไปครั้งที่หก ครั้งที่หก คือว่ามันเกินห้าแล้ว ก็คือเราจะการ train pattern ที่หนึ่งก็จะถูกดันขึ้นไปนะครับของเก่า ส่วนครั้งใหม่ก็จะมาเข้ามาที่สี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการวัดระยะของเซ็นเซอร์ทั้งสามตำแหน่งก่อนนะครับ โดยข้อมูล pattern ศูนย์ pattern หนึ่ง สอง สาม จะเป็นของข้อมูลชุดก่อนหน้านะครับ มาดูที่ pattern สี่นะครับ pattern สี่ สาม node แรกก็คือ target ของ node ของ pattern ก่อนหน้านะครับ ส่วน node ที่สี่ก็คือค่ามุมเลี้ยวก่อนหน้าหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบแปด หารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่า target target เรามาจากระยะเซ็นเซอร์ณตำแหน่งปัจจุบันนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานี้นะครับ train ครั้งที่หนึ่ง sum error ได้ หนึ่งจุดศูนย์สามศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะครับ ต่อไป train ครั้งที่หนึ่งร้อย sum error ออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ หลังจากการ train เสร็จแล้วก็จะ forward ข้อมูลเข้าทาง input นะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้ครับ ดู node ที่สี่นะครับ ว่าจะให้จะรู้ว่ามุมเลี้ยวไปทางไหนนะครับ ก็คือได้ ศูนย์จุดสี่สามสามสาม นะครับ อันนี้ก็คือมุม เจ็ดสิบแปด หารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ รถก็จะเลี้ยวไปที่มุม เจ็ดสิบแปด นะครับ จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเราจะมาดูผลการทดสอบกันนะครับ ผลการทดสอบที่หนึ่ง เราจะทดสอบโดยใช้จำนวนหนึ่ง pattern ที่มุมเลี้ยว เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศากันนะครับ นี่คือผลการทดสอบที่มุมเลี้ยว เก้าสิบ องศา โดยครั้งแรกเราจะสุ่มค่ามุมเลี้ยวได้ แปดสิบจุดสี่ องศา ค่าจากเซ็นเซอร์ที่วัดได้ครั้งแรก เราจะเก็บไว้ที่ test หนึ่ง และหลังจากนั้นให้รถวิ่งไปข้างหน้า และให้เซ็นเซอร์วัดค่าอีกครั้ง เราจะเก็บไว้ที่ test สอง ค่าที่ใช้จะเป็นค่าระยะทางจริงหารด้วย ห้าสิบ เพราะว่า Neural Network จะทำการเรียนรู้ค่าที่อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง เท่านั้น การเรียนรู้ของ Neural Network โดยการเรียนรู้ค่าจาก Input และ Target ซึ่งการทดสอบที่มุม เก้าสิบ องศาสามารถเรียนรู้ได้ถึง หก ครั้ง ก็สามารถวิ่งผ่านมุมนี้ได้ โดยครั้งแรกที่มาเรียนรู้ ค่า Input จะเอามาจาก test สอง ซึ่งเป็นระยะเซ็นเซอร์ที่ได้วัดก่อนหน้า ส่วนค่า Target จะเป็นค่าจากเซ็นเซอร์ที่วัดณตำแหน่งปัจจุบัน หลังจากเรียนรู้ครบหนึ่งครั้ง มันจะส่งค่า input สอง output สอง และมุมเลี้ยวที่ถูกต้อง มุมเลี้ยวที่ถูกต้องนี้ มันจะสั่งให้ servo หมุนและให้รถวิ่งผ่านเพื่อจะไม่ให้ชนผนังได้นะครับ ในครั้งที่สอง ค่าค่า input จะมาจาก target ก่อนหน้า ส่วนค่า target จะมาจากเซ็นเซอร์ณตำแหน่งปัจจุบัน และทำการเรียนรู้ส่งค่า input สอง output สอง และมุมเลี้ยว ที่เหมาะสมออกมานะครับ จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะผ่านมุมเลี้ยวนั้นได้นะครับ นี่มาผลการทดสอบที่มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา การเรียนรู้ก็จะเหมือนกับ เก้าสิบ องศานะครับ ในที่มุมก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะสามารถเรียนรู้ได้ถึง ห้า ห้าครั้งนะครับ ก็สามารถผ่านมุมเลี้ยวนี้ได้นะครับ การทดสอบที่มุมเลี้ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมด ห้า ครั้ง ก็สามารถเคลื่อนผ่านมุมเลี้ยวนี้ได้นะครับ
การทดลองที่สอง เป็นการทดสอบให้รถวิ่งรอบสนาม เริ่มจากป้อนชุดข้อมูลการเรียนรู้จาก หนึ่ง pattern สอง pattern ห้า pattern และ แปด pattern โดยมีผลการทดสอบดังนี้ หนึ่ง pattern จะมีการเรียนรู้ทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง โดยแต่ละครั้งใช้เวลาประมวลผล สาม วินาที ใช้เวลาวิ่งรอบสนามทั้งหมด สองจุดสามแปด นาที ในรอบ สอง pattern มีจำนวนการเรียนรู้ทั้งหมด สามสิบแปด ครั้ง ประมวลผลในแต่ละรอบ สี่ วินาที และใช้เวลาวิ่งรอบสนาม สามจุดหนึ่งหก นาที ในรอบ ห้า pattern มีจำนวนการเรียนรู้ทั้งหมด สามสิบแปด ครั้ง ประมวลผล ห้า วินาทีในแต่ละรอบ และใช้เวลาวิ่งรอบสนามทั้งหมด สาม นาที ยี่สิบหก วินาที และในรอบการเรียนรู้ แปด pattern มีจำนวนการเรียนรู้ทั้งหมด ห้าสิบสอง ครั้ง แต่ละรอบประมวลผล เก้า วินาที และใช้เวลาทั้งหมดในการวิ่งรอบสนาม สิบสาม นาที เก้า วินาที
สรุปผลการทดลองนะครับ จากผลการทดสอบที่ หนึ่ง พบว่าค่าที่เซ็นเซอร์ซ้ายและขวาวัดระยะทางได้เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่ารถอยู่ตรงกลางของผนังทั้งสองด้าน หากค่าที่เซ็นเซอร์วัดระยะทางอ่านค่าได้เข้าใกล้ศูนย์ ก็แสดงว่ารถวิ่งเข้าใกล้ผนัง ดังนั้นโครงข่ายประสาทเทียมจะนำค่าที่เข้าใกล้ศูนย์ไปเรียนรู้ และปรับค่าในครั้งต่อไป เพื่อไม่ให้ค่าที่ได้เข้าใกล้ศูนย์หรือชนผนังนั่นเอง และจากผลการทดสอบโดยใช้ค่าที่หนึ่ง pattern ที่มุมเลี้ยว เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ทำให้พบว่ารถสามารถวิ่งผ่านมุมเลี้ยวที่แตกต่างกันทั้งสามมุมได้ โดยไม่เกิดการชนผนังทั้งสองด้าน จากผลการทดสอบที่ สอง โดยการปรับค่าจำนวนการเรียนรู้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง pattern สอง pattern ห้า pattern และ แปด pattern เมื่อทดสอบให้รถวิ่งครบ หนึ่ง รอบสนาม และเริ่มใช้ชุดข้อมูลการเรียนรู้เพียง หนึ่ง ชุดข้อมูล หรือ หนึ่ง pattern ทำให้พบว่าที่ หนึ่ง pattern รถใช้ระยะเวลาในการประมวลผลน้อย จึงทำให้เกิดการชนในบางจังหวะการเลี้ยว แต่ในรอบที่มีการเพิ่มจำนวนชุดข้อมูลการเรียนรู้มากขึ้น รถสามารถขับเคลื่อนผ่านไปได้โดยไม่เกิดการชนผนัง และใช้ระยะเวลาในการประมวลผลในแต่ละครั้งนานมากขึ้น จึงทำให้มีความแม่นยำในการเรียนรู้และประมวลผลสูง